นี่จ้ะ ร่องก็จะเป็นร่องสามผ่านจ้ะ ยกเลย ใช้โฟวินยกจ้ะ หลังยังใหญ่ดิ ไปเดี๋ยวมันตอดอ่ะ แปลงนี้อ้อยฉันเลย ว้าวยังยาวเลยแกก็เห็นก็ โคตรยาวปีนี้ สวัสดีจ้าวันนี้มาพบกับครัวอีปือจ้าวันนี้ ช่วงอีปือพาเข้าไร่จ้ะ นี่จ้ะ วันนี้ก็จะมายกร่องมันจ้ะ ปลูกอ้อยเอ้ยปลูกมัน <laughs> นะจ๊ะ ตรงนู้นก็เป็นนี่จ้ะกำลังว่านปุ๋ยอยู่ ลมแรงแรงใหญ่ลมหนาวมา ตรงนู้นก็เป็นอ้อยจ้ะ นี่จ้ะ ร่องก็จะเป็นร่องสามผ่านจ้ะ ยกเลย ใช้โฟวินยกจ้ะ นี่จ้ะ ก็จะใช้คนหว่านบนรถเลยจ้ะได้ไม่ต้องเหนื่อยเดิน จริงๆที่ยิงปุ๋ยก็มีแต่ว่าหว่านอย่างนี้เลยจ้ะ อ้อยจ้ะงามงามปีนี้ งามมากเลยจ้ะ ราคาก็ดี ได้จับเงินล้านปีนี้เลยแกเอ้ย สะอ้อนสะอ่อน ดูผึ้งแกรังต่ำรังใหญ่ใหญ่ดีกว่า โอ้ผึ้งรังยังใหญ่ดิ ไปเดี๋ยวมันตอดอ่ะ อันนี้ อันนี้อ้อยเขาจ้ะ อ้อยข้างไร่กันเนี่ย อันนี้อ้อยฉัน แปลงนี้อ้อยฉัน ว้าวยังยาวเลยแกก็เห็นก็ โคตรยาวปีนี้ ได้เห็นตังค์แล้ว เห็นอย่างงี้ก็ชื่นใจ ปีนี้ ปีนี้ข้าวโพด ข้าวโพดอ้อยมันราคาดีจ้ะแต่ว่าเขาเนี่ยถูกถูก เป็นกำลังใจให้เด้อ คนที่ทำข้าวขายจ้ะ ชาวนา จริงมันก็ถูกโพดนะเนาะถูกกว่าทุกปีเลยเว้ย ปลูกไม่ได้อะไรเลยอะ ลงทุนก็เยอะ ปุ๋ยก็แพง ปีนี้ฉัน ฉันว่าจะเอาไอ้ขี้ไก่มาลงดีกว่า ขี้ไก่ประหยัดต้นทุนงามด้วย อ้อยแปลงนี่ลงลงพื้นขี้ไก่อะเนี่ยลำใหญ่ยาวเลยเดี๋ยวช่วงทำรุ่นก็เอา เอาปุ๋ยมาใส่รุ่นทำรุ่นอีกช่วงหนึ่งจ้ะนี่จ้ะคนคุดมันเนี่ยคุดทำใหม่ก็ทำใส่ร่องหาหนูเหมือนกันนะช่วงหน้าอ้อยหนูมันมันแกแถวนี้ตัดอ้อยออกนี่โอ้ยเขาหายิงหนูกันเขตนี้ หนูไล่นี่จ้ะอ้อย อย่างงามอ่ะปีเนี้ยโอ้ยเห็นแล้วสะออนอ้อยตะของ ทุกแปลงเลยจ้ะ งามงาม ได้จับเงินล้านกับปีนี้แหละ อืมจะจบแล้วค่ะคลิปนี้ คลิปพาเข้าไร่สำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฉันนึงเด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า